สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำไทม์ไลน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนว่าในเดือนกันยายนนี้จะได้รับเงินอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาประกาศข่าวดีแล้วนะคะว่า เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทน่าจะได้รับกันภายในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนและในเดือนกันยายนนี้ก็ยังมีเงินอื่นๆที่กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูไทม์ไลน์กันได้เลยค่ะสำหรับโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเพื่อให้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดยังคงเดินหน้าแจกแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ดเป็นเดือนที่มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตมาใช้ก่อนหรือเปล่า เนื่องจากว่าในเดือนกันยายนนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับแจกทั้งเงินเก่าแล้วก็เงินใหม่ ส่วนจะได้อะไรวันไหนนะคะ วันนี้ Daily News มาอัปเดตให้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือในวันที่หนึ่งกันยายนเป็นวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าตรงนี้เป็นเงินที่เราได้รับกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ สามร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ยังมีวงเงินค่าซื้อแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน รวมถึงวงเงินค่าเดินทางผ่านขนส่งสาธารณะอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนตรงนี้ยังมีอยู่ทุกเดือนนะคะส่วนสำหรับในเดือนกันยายนพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ก็จะมีเงินเพิ่มพิเศษนั่นก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกเจ็ด ที่เขามีการแจกให้ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด ได้รับกันเป็นจำนวน เก้า เดือนรวมแล้วก็คือ เก้าร้อย บาท แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้จ่ายให้รวดเดียว เก้าร้อย หรือว่าไม่ได้แบ่งจ่ายทีละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นทุกๆ สาม เดือนจ่ายให้ครั้งหนึ่ง ซึ่งงวดนี้เนี่ยที่จะแจกในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายนก็จะถือว่าเป็นงวดที่สาม หรือว่างวดสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด นี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่างวดที่หนึ่ง เขาแจกไปเมื่อเดือนมีนาคม และงวดที่สอง แจกไปเมื่อเดือนมิถุนายน และสำหรับงวดที่สาม ก็จะคือจะแจกให้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายน ตามปีเกิดนั่นเองนะคะ ว่าใครจะได้รับในวันไหน สิบเอ็ด สิบสอง หรือ สิบสาม ลักษณะการจ่ายก็เป็นเหมือนเดิมที่ผ่านๆมาก็คือโอนเข้าให้ในบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะคะใครที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าศูนย์เจ็ด เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์และได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินจะโอนเข้าให้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เคยได้รับอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาเงินโอนเข้าให้เหมือนเดิมแต่คนที่เพิ่งเคยได้รับสิทธิ์ครั้งแรกก็คือเพิ่งจะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ก็คืออย่างคนที่เกิดหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมกลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับสองร้อยบาทเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเดือนสิงหาและกันยาส่วนคนที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมกลุ่มนี้ก็จะได้รับเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเนื่องจากว่าเพิ่งมีอายุครบหกสิบปีไปก็จะได้รับของเดือนกันยายนแค่เดือนเดียวนะคะส่วนคนที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดเป็นต้นไปตรงนี้เนี่ยได้รับคนละสามร้อยบาทแน่นอนและสำหรับกลุ่มที่เกิดหลังจากวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดเป็นต้นไปกลุ่มนี้จะยังคงไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ ถัดมาก็คือวันที่ยี่สิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดตรงนี้จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการตรงนี้ก็ยังคงได้รับเงินเหมือนเดิมทุกประการแต่เงินที่เราจะรอลุ้นกันในเดือนกันยายนนั้นก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่คาดว่าน่าจะแจกในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่ารัฐบาลเดินหน้าแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านคนตามเงื่อนไขของการใช้งบปี สองห้าหกเจ็ด และอีก หนึ่ง ล้านคนนะคะสำหรับกลุ่มผู้พิการซึ่งเงินจะถึงมือประชาชนอย่างช้าสุดไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แน่นอนซึ่งก็สอดคล้องกับที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลซึ่งย้ำชัดว่าจะมีข่าวดีโดยคนที่มีบัตรคนจนไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ให้เสียเวลาแล้วก็จะมีโอกาสได้รับเงินทันทีนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตแต่ตรงนี้ต้องขอให้อดใจรอนิดนึงเนื่องจากว่ารัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ยังไม่แล้วเสร็จก็รอให้เสร็จสมบูรณ์แต่ตามไทม์ไลน์ก็คาดว่าจะมีการถวายสัตย์ภายในสัปดาห์แรกๆในช่วงเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะแล้วหลังจากที่มีการนัดประชุมครม.ชุดใหม่เป็นครั้งแรกก็จะมีมติให้เดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มเปราะบางก็อยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อจะได้รับทราบว่าในเดือนกันยายนนี้ มีเงินอะไรบ้างและจะได้รับเงินกันช่องทางไหนนะคะ ตรงนี้ยังไม่แน่ชัดเกี่ยวกับช่องทางการรับเงินนะ ซึ่งที่แน่ๆที่ผ่านๆมาก็มีเพียงแค่สองช่องทางก็คือถ้าไม่โอนเข้าให้ในบัตรประชาชนนะคะ ก็คงจะเป็นการโอนเงินสดเข้าให้ในบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่รู้ตัวว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ